สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พามาดูคลิปนี้ครับ ลักษณะตอนแรกที่เราเห็นเนี่ย ต้องให้ทุกคนจับตาดูทางขวามือให้ดีนะครับ เหมือนเป็นลักษณะของคนเดินมาจะมาจับวัวนะฮะ ช่วยกันดูครับ อย่าเพิ่งกระพริบตาไปไหนนะครับ เหมือนลักษณะเป็นคนนะครับ เดินมาครับทุกคนครับ เดินมาครับ มาจ้องครับ จ้องมองแล้วขยับเข้ามาครับ เหมือนพยายามที่จะจ้องวัวไว้แล้วก็ไม่ให้มันทำอันตรายแก่ตัวเองนะฮะ เดินเข้ามาครับ เดินเข้ามาครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับทุกคนครับ จับตาดูให้ดีนะครับ วินาทีต่อจากนี้ทุกคนจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ นะครับ เข้ามาแล้วครับ กำลังเข้ามาแล้วครับ คืบคลานเข้ามาแล้วครับทุกคน เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง นะครับ นั่นนะครับ ทุกคนครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ จับตาดูให้ดีๆ นะครับ นาทีนี้กล้องวงจรปิดจะจับพลังงานบางอย่างได้นะฮะ เห็นไหมครับ ลักษณะเริ่มปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ ครับทุกคน เข้ามาใกล้แล้วครับ เขาพยายามที่จะสัมผัสตัวของวัวนะฮะ แล้วบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมานะฮะ เห็นไหมครับ ร่างเขาค่อยๆ หายไป ร่างค่อยๆ หายไปนะฮะ ตอนนี้กล้องจับไม่ได้แล้วนะครับ มองไม่เห็นแล้วนะทุกคนนะ อันนี้คืออะไรครับ ใครรู้บอกหน่อยนะครับ เป็นเหมือนพลังงานบางสิ่งบางอย่างครับ แต่ลักษณะแบบนี้ไม่น่าใช่คนนะฮะ